นี่มัน นางน่ารักมาก นางคือเทพธิดาจิ้งจอกหรือเปล่า เยี่ยมไปเลย เสวียหลีหลงก็ปรากฏตัวด้วยเหมือนกัน
เทพธิดาจิ้งจอกหิมะ เสวียหลิงหลง
สังหาร
ไม่เลวเลย เจ้าทำให้ข้าบาดเจ็บได้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า หลายปีมานี้เจ้าปล่อยปละละเลยการบ่มเพาะไปบ้าง เจ้ายังคงใส่ใจในอัตลักษณ์ของตัวเองมากเกินไป เสวียหลิงหลงมีร่างมนุษย์ และเป็นเทพธิดาปีศาจที่งดงามที่สุดในโลก นางซึมซับไปด้วยกลิ่นอายอมตะศักดิ์สิทธิ์ ข้าไม่คาดคิดว่านางจะมาปรากฏตัวที่แคว้นจันทราเหมัน
เมิ่งฉิง ข้าไม่เป็นไร
เสวียหลิงหลง แคว้นจันทราเหมันไม่คู่ควรให้เจ้าอยู่ต่อ ข้าจะพาเจ้าไปยังตระกูลราชวงศ์หยกสวรรค์ และช่วยให้เจ้ากลับคืนร่างมนุษย์ได้
นั่นคือ อสูรตัวใหญ่เบิ้มอะไรขนาดนี้ เมิ่งฉิง
ในที่สุดเจ้าก็มาถึงเสียที
เมิ่งฉิง เกิดอะไรขึ้นกับเจ้า
เฟิง ข้าขอโทษหลินเฟิง ข้าปิดบังบางสิ่งจากเจ้า จริงๆแล้วข้าคือปีศาจ
ข้ารู้เรื่องนั้นแล้ว ข้ารู้มาตลอด ตอนนั้นที่ข้าก้าวเข้าไปกลางเทือกเขาก้ามังกร และได้ยินบทสนทนาของปีศาจแมว ข้ารู้แล้ว ปีศาจสวรรค์ที่กำลังแปลงร่างเป็นมนุษย์ไม่สามารถใช้ความสามารถของมันได้อย่างง่ายดาย เหมิงฉิงได้ใช้ความสามารถที่เกินขีดจำกัดของนางมาหลายครั้ง และต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดที่ถูกความหนาวกัดกร่อน เมิ่งฉิง เจ้าเด็กโง่เอ้ย วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ